คอยดู love scene พวกผมนะครับ
ขอดู love scene หน่อยนะ
ในตัวอย่างนี่ตัวอย่าง มองตาแบบพี่ก้องดิ ขอตาหวานๆแบบพี่ก้องดิ
เรียกได้ว่าเคมีคู่นี้มาแรงสุดๆเลยค่ะสำหรับคู่พระนางคู่ใหม่เรียกได้ว่าฮอตสุดๆบนจอใครๆไม่พูดถึงก็ไม่ได้ค่ะสำหรับเคมีแจมรชตะกับเบสคำสิงห์จากละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมนั่นเองค่ะเอาจริงนะคะแค่เห็นทั้งคู่ปรากฏตัวบนจอความเคมีมันฟุ้งไปทั่วเลยค่ะยืนใกล้กันก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยคนดูก็ละลายกันหมดแล้วบางฉากนะคะแค่สบตาก็กรี๊ดกันลั่นโซเชียลเลยค่ะจนแฟนๆต้องตั้งชื่อให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นเฉพาะกิจกันเลยทีเดียวก็เคมีเข้ากันจนใจละลายเลยค่ะเวลาทั้งคู่ได้แสดงร่วมกันนะคะมันเหมือนมีออร่าของความจิ้นอยู่ในนั้นอยู่ด้วยค่ะแจมจะส่งสายตาครุ่มกริ่มเบสก็หัวเราะตาเป็นเส้นโค้งโอ้ยบอกเลยค่ะว่าฉากธรรมดาก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับจิ้นไม่ไหวเลยแฟนๆถึงกับตั้งคำถามว่านี่ละครหรือเคมีกันจริงๆนะเนี่ยโอ้ยบอกเลยค่ะว่าเคมีของแจมเบสไม่ได้หยุดแค่ในจอนะคะทุกคนนอกจอก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆได้จิ้นกันไม่หยุดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคอนเทนต์ร่วมกันนะคะลงคลิปสั้นๆหรือเบื้องหลังต่างๆทั้งคู่ก็ทำให้ฟินกันอยู่ตลอดแฟนๆเห็นแล้วก็ใจละลายตามกันไปเลยค่ะทั้งคู่เริ่มพบกันครั้งแรกในละครรับบทเป็นคู่ที่ไม่ถูกกันค่ะแต่โอ้ยพอเข้าฉากไปนะคะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักบังเกิดเช่นแกล้งกันเบาๆหน้าเซตเผลอยิ้มให้กันตอนเข้าฉากจริงและก็มีโมเมนต์มากมายให้คอยติดตามเลยค่ะและสาวเบสนะคะก็คอยอัปเดตหน้างานหลังกล้องฉ่ำนะคะทำเอาเหล่าแฟนคลับก็อดแซวกันไม่ได้จริงๆค่ะว่าในจอว่าติดแล้วแต่โมเมนต์นอกจอพระนางคือฉันติดมากกว่าซีรีส์ทุกเรื่องเลยตอนนี้หนูติดมากตอนนี้ละครสนุกมากค่ะถึง1 ทุ่มคุณแม่นั่งรอแล้วชอบมากละครตลกมากแต่บทพ่อลูกนี่ทำน้ำตาแตกเลยค่ะคลิปนี้คาดหวังมากสรุปยังจิ้นไม่ไหวจริงๆน่ารักมากค่ะแจมเบสพี่แจมตาหวานหรือง่วงคะขอบคุณน้องเบสนะคะที่ทำให้เราเห็นมุมน่ารักของแจมถ่ายจบคงคิดถึงกองละครนี้สุดๆก็ใครเห็นคลิปเองก็ไม่พลาดที่จะตัดคลิปโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ลงโซเชียลกันรัวๆเลยค่ะจนหลายคนก็มองว่าฟินจนลืมหายใจกันไปเลยเพราะเคมีทั้งคู่นะคะทั้งในจอและนอกจอมีความธรรมชาติมากที่สุดเลยเวลาเข้าฉากด้วยกันนะคะไม่ต้องพยายามอะไรไม่ว่าจะเป็นฉากหวานฉากกัดกันนะคะหรือว่าเป็นฉากดราม่าเองเคมีของทั้งคู่ก็พาแฟนๆอินและก็ฟินไปตามๆกันเลยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ดูตามหารักที่เธอลืมนะคะก็รีบติดตามและก็ฟินกันได้เลยค่ะบอกเลยว่าแจมรชตะและเบสคำสิงห์มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ฟินจิกหมอนตลอดเลยค่ะและสำหรับใครที่อยากดูเบื้องหลังนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ช่องคุณเบสคำสิงห์ได้เลยบอกเลยอัปเดตตลอดเวลามีโมเมนต์น่ารักให้เราฟินแน่นอนค่ะ
แดน
ครับ
วันนี้ on air ตอน2ถ้าเกิดสมมติว่าเรตติ้งมันน้อยกว่าตอนหนึ่งที่
พี่เบสทำไว้
ที่เวสทำไว้เนี่ยแต่เครียดเลยนะ
เออเพิ่มฉากที่ผมโยนตะหลิวได้ไหมทั้งนั้น มา จริงผม
แต่ว่าพระเอกหนูค่ะ
มา
อีกแล้วมันอดไม่ไว้ใจแต่
แต่เชียร์พระเอกของหนูนะคะหล่อมาก หล่อสุดๆก็ลองกรี๊ด
เดี๋ยวพี่โยนตะหลิว
มันก็ได้แค่กรี๊ดหน้าจอเท่านั้นแหละตัวจริงเขาอยู่
นี่
ใจ แล้ว มองไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดใกล้ๆมือไม้ก็สั่น มันจะละลาย